รองพื้นอย่างเดียวเดี่ยวๆ โดยที่ไม่ลงแป้งพับ แล้วก็ไม่ได้ฉีด setting spray ใดๆทั้งสิ้น เบลอรูขุมขนดีมากๆจริง น้องคนนี้เนี่ยสีค่อนข้างเข้ม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MAYNESSA คิดถึงจังเลยกับการรีวิวเรียลสไตล์ MAY NESSA ที่จะซูมชัดจัดเต็มแล้วก็ทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อยากจะมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันมากเลย เพราะรองพื้นตัวใหม่วันนี้เนี่ย บอกเลยว่าออกใหม่ล่าสุดจริงๆ จากแบรนด์ MAC นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครเป็นคนชอบแบรนด์ MAC เนี่ยต้องดูคลิปนี้ปักหมุดกันไว้ได้เลย ก็อย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนเราจะได้มีกระตังมาซื้อรองพื้นแล้วก็cushion รีวิวให้ทุกคนได้ดูแบบนี้เรื่อยๆนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูรีวิวเรียลสไตล์ MAY NESSA ฟังทางนี้ก่อนนะคะ ส่วนใครที่ดูแล้วก็กดข้ามตามช่วงเวลาต่างๆ ที่เมย์ใส่ให้ไว้ใน description box ได้เลยสำหรับช่องทาง YouTube เนี่ยก็จะมีช่วงเวลาบอกไว้ข้ามได้นะคะสำหรับรีวิวเรียลสไตล์ MAY NESSA นะคะ เราจะซูมชัดจัดเต็มแล้วก็ให้ดูทุกส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทาสกินแคร์เอยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างระหว่างนั้นนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้แตกต่างกัน ปริมาณการใช้ที่แตกต่างกันก็อาจจะทำให้ผลลัพธ์เกิดความแตกต่างกันได้ในแต่ละบุคคลรวมถึงการใช้ในแต่ละวันด้วยค่ะ แล้วก็เราจะพยายามรีวิวให้เห็นประสิทธิภาพของตัวสินค้าเดี่ยวๆให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทำให้เกิดตัวแปรน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ว่าเราจะทำการทดสอบแยกเป็น 2 ฝั่งนั่นก็คือการใช้แบบจัดเต็มลงแป้งลง setting spray ด้วยนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราใช้แค่รองพื้นเดี่ยวๆ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ และรองพื้นที่เมย์จะมารีวิววันนี้นะคะ เป็นความตื่นเต้นส่วนตัวของเมย์มากเลย เพราะว่ารองพื้นแบรนด์นี้นะคะ ก็แทบจะเป็นรองพื้นที่ทุกคนรู้จักกันดีมากๆอยู่แล้ว เขาออกรุ่นใหม่มาค่ะน่าใช้มาก นั่นก็คือ MAC Studio Radiance Serum Power Foundation ค่ะ ตัวนี้เป็นรองพื้นรุ่นใหม่จาก MAC นะคะ บอกเลยว่าไม่เหมือนเดิมค่ะ เรามาดูpackaging กันแบบคร่าวๆก่อนนะคะ หน้าตาน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ จะมีการสแตมป์ชื่อรุ่นเอาไว้นะคะ เป็นสีทองเงาแบบนี้เลยสำหรับหัวของรองพื้นก็จะเป็นรูปแบบปั๊มนะคะ หมุนแบบนี้เปิดปิดล็อกนั่นเอง ตัวเมย์เนี่ยซื้อมาเป็นเบอร์ NC 20ค่ะ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาใช้แบรนด์ MAC อะเมย์จะใช้ NC 25 นะคะ แต่ว่ารองพื้นรุ่นนี้ค่ะ เขามีเฉดสีที่ค่อนข้างเข้มมากๆเลย เข้มกว่ารุ่นอื่น ฉะนั้นแล้วแนะนำให้ไปลอง test ด้วยตัวเอง แล้วก็อย่าลืมทาทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาที เพื่อดูการออกซิไดซ์ออกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำเคลมสินค้านะคะสำหรับรองพื้น MAC Studio Radiance ตัวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ อ้างอิงจากตัวคำเคลมจากเว็บไซต์ทางแบรนด์โดยตรงนะคะ เขาบอกว่ารองพื้นตัวนี้ค่ะ เป็นรองพื้นที่มอบความชุ่มชื้นให้ผิวที่เปล่งประกาย ช่วยการบำรุงด้วยนะคะ แถมรองพื้นตัวนี้ก็จะให้ความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นถึง 209%ค่ะ ในส่วนของการปกปิดนะคะ จะเป็นการปกปิดแบบระดับปานกลางค่ะทุกคน แต่ว่าก็จะทำให้ผิวของเราดูสวยเปล่งประกายยาวนานด้วยนะคะ รองพื้นตัวนี้ความพิเศษคือเขาใส่บำรุงมาให้แบบอัดฉีดอัดเต็มมากๆเลย ฉะนั้นแล้วนะรองพื้นตัวนี้ก็เลยจะเป็นรองพื้นที่ค่อนข้างให้ความฉ่ำวาวนั่นเองค่ะ มากกว่านั้นนะคะยังปกป้องผิวจากแสงสีฟ้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวอ่ะ 24 ชั่วโมง เป็นสูตรที่บางเบาค่ะ ช่วยอำพรางรูขุมขนได้ ริ้วรอย จุดรอยแดงรอยดำต่างๆ ก็สามารถช่วยพรางได้ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูเนื้อรองพื้นแล้วก็ทาสวอตทิ้งไว้เลยดีกว่าค่ะ แล้วหลังจากที่เราลงรองพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อย เราจะได้มาดูกันเนาะว่าน้องมีการออกซิไดซ์ออกมากน้อยแค่ไหนค่ะ ไม่ลืมบอกไปนะคะว่ารองพื้นตัวนี้ราคา 2,100 บาทนะคะ ราคาค่อนข้างแรงพอสมควรเลย อันนี้คือเบอร์ NC 20 นะคะ เดี๋ยวเมย์มาสวอตทิ้งไว้ให้ทุกคนได้ดูกันตรงนี้ก่อนเนาะว่าน้องมีการออกซิไดซ์ออกมากน้อยแค่ไหน หลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จ สีจะโทนเหลืองชัดเจนนะคะ เพราะว่านี่คือ NC เนาะทุกคน อันนี้คือสีรองพื้นหลังจากที่เราลงทันทีนะคะ ทาเกลี่ยไว้ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลย โทนค่อนข้างเหลืองนะคะ แต่จากที่เมย์ไปลองที่เคาน์เตอร์มาแล้ว เพราะปกติเมย์ใช้ NC 25 ใช่ปะเวลาสวอตทิ้งไว้ระยะเวลาประมาณนึงเนี่ยขอบมันจะค่อนข้างออกส้มมากๆเลย นั่นเลยเป็นสาเหตุที่อยากให้ทุกคนไปลองด้วยตนเองที่เคาน์เตอร์ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เรามาทาสกินแคร์กันดีกว่าค่ะ เพราะว่าครีมบำรุงที่ใช้ยี่ห้อที่แตกต่างกันปริมาณที่แตกต่างกัน ก็อาจจะทำให้ผลลัพธ์ของแต่ละคนรวมถึงในแต่ละวันแตกต่างกันด้วยค่ะ วันนี้เมย์จะเริ่มต้นจากการใช้สเปรย์น้ำแร่ของ Eucerin Hyaluron Mist อันนี้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเมย์ก็จะลงเป็นน้ำตบนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Eucerin Spotless Brightening Boosting Essence นะคะทุกคนจะลงประมาณ 2 เหยาะเนาะต่อไปนะคะเมย์ก็จะลงเซรั่มอันนี้ก็จะเป็น Lancôme นะคะ ลงทั้งหมด 1 ปั๊มนะคะวันนี้เมย์อาจจะไม่ได้ลงมอยเจอไรเซอร์นะคะ เนื่องจากว่าเพิ่งรู้ตัวว่ามอยเจอไรเซอร์หมดเลยต้องขอไปซื้อก่อนนะคะ แต่วันนี้อยากถ่ายแล้วก็เลยจะใช้ตัวกันแดดต่อเลยนะคะ กันแดดอันนี้ก็จะเป็นของ La Roche-Posay นะคะ รุ่น Oil Control แถบเขียว ปริมาณที่ใช้นะคะก็จะประมาณ1เหรียญ10สำหรับสภาพผิวเมย์ณวันที่ถ่ายทำนะคะ ก็จะเป็นผิวผสมค่อนไปทางแห้งค่ะ มีการแห้งขาดน้ำค่อนข้างมากหลายจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจมูกขอบแก้มต่างๆนะคะ ช่วงกรอบหน้านะคะ ก็จะมีความแห้งมากเป็นพิเศษค่ะ แต่ว่าช่วงหน้าผากโหนกแก้มอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ยังมีน้ำมันอยู่ค่อนข้างพอสมควรค่ะสำหรับการลงรองพื้นวันนี้นะคะ เมย์ขอแบ่งหน้าเป็น2ฝั่งก่อนนะคะ แล้ววิธีการลงก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งที่เมย์จะลงรองพื้นโดยการที่ใช้นิ้วแล้วก็ฟองน้ำนะคะ โดยที่หลังจากลงแล้วเนี่ยเมย์ก็จะไม่ใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มเติม ไม่ลงแป้งทับด้วยนะคะ เราจะลองอยู่กับผิวแบบนี้ไปตลอดทั้งวันค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งที่เมย์จะใช้รองพื้นโดยการลงเนี่ยก็จะเป็นการใช้ spatula ปาดพร้อมกับฟองน้ำนะคะทุกคนหลังจากนั้นค่ะเมย์ก็จะทำการเซตแป้งฉีด setting spray เฉพาะฝั่งนี้เท่านั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าตลอดทั้งวันเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยหน้าสองฝั่งมันมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้จากฝั่งที่เราจะใช้แค่รองพื้นกันเลยดีกว่านะคะเนื้อรองพื้นนะคะ มีความค่อนข้างลื่นพอสมควรนะคะ แล้วก็เนื้อ เมย์ก็รู้สึกว่ามันแน่นนะคะ ฟองน้ำนะคะทุกคนเป็นฟองน้ำเกาหลีนะไม่ได้ชุบน้ำนะคะอันนี้คือฝั่งที่เมย์ลงแค่รองพื้นอย่างเดียวโดยใช้นิ้วมือและฟองน้ำด้วยนะคะเมย์ว่าแค่ใช้นิ้วมือกับฟองน้ำอะรองพื้นมันก็ค่อนข้างบางมากแล้วนะคะทุกคนมันค่อนข้างเกลี่ยได้ทั่วด้วยผิวคือดูเนียนขึ้นเลยทันทีแต่เหลืองชัดเจนมากไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่เป็นขุยด้วยนะคะเดี๋ยวฝั่งนี้เรามาลองใช้เป็นแบบ spatula ปาดกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวเรามาซูมดูผิวแบบใกล้ๆกันบ้างดีกว่านะคะอย่างที่บอกไปเราแบ่งกันเป็น2ฝั่งนะคะตอนนี้เนี่ยมันคือหน้าที่มีแค่รองพื้นอย่างเดียวนะคะแต่วิธีการลงเนี่ยแตกต่างกันส่วนตัวด้วยตานะคะจะสามารถมองเห็นได้เลยว่าฝั่งนี้ค่ะฝั่งที่เมย์ลงรองพื้นโดยการใช้นิ้วเกลี่ยเนี่ยจะมีการปกปิดที่มากกว่ามีความหนาของผิวที่มากกว่าแต่ให้ผิวที่ดูเรียบเนียนแล้วก็เสมอกันสวยมากๆเลยค่ะส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งที่เมย์ใช้ spatula ในการปาดถามว่ามันเสมอเหมือนกันไหมเสมอเหมือนกันค่ะแต่แตกต่างตรงที่ว่าฝั่งนี้ใช้ spatula ปุ๊บมันจะยิ่งบางมากๆเลยค่ะแต่ว่ารองพื้นตัวนี้มันบางมากอยู่แล้วฉะนั้นเมย์ก็เลยรู้สึกว่าถ้าส่วนตัวแนะนำก็อยากจะแนะนำให้ใช้แค่นิ้วมือแล้วก็ฟองน้ำเกลี่ยก็พอค่ะมาดูผิวใกล้ๆหลังจากการใช้นะคะผิวอะเมย์พูดเลยว่าหน้าแก้มเบลอแบบเบลอรูขุมขนดีมากๆจริงตอนนี้หน้าแก้มดูสวยมากๆนะคะผิวดูเนียนดูดีมากๆเลยการปกปิดบอกเลยว่าปานกลางจริงๆค่ะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าน่าจะบิวเพิ่มไม่ได้ด้วยช่วยทำให้ความแดงตรงข้างจมูกของเมย์ลดลงไปได้บ้างค่ะแต่ถามว่าหายไหมก็ไม่ได้หายการปกปิดใต้ตานะคะบอกเลยว่าปกปิดได้น้อยจริงๆก็ยังเห็นความคล้ำใต้ตาค่อนข้างมากอยู่ดีแต่ลงง่ายค่ะไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยถึงแม้ว่าจะใช้สกินแคร์ไม่ครบเซตก็ตามขาดมอยเจอไรเซอร์ไปอย่างหนึ่งรองพื้นตัวนี้ก็ยังทำให้ผิวดูสวยแล้วก็ดูดีอยู่ค่ะแต่หนึ่งอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยด้วยตาของเมย์นะจะมองเห็นเลยว่ารองพื้นตัวนี้สีค่อนข้างเหลืองมากแล้วก็ดูหมองนิดนึงคือเมย์รู้สึกว่าพอมันไม่ได้อยู่ในแสงมากๆขนาดนั้นแสงไม่ได้ตกกระทบหน้าเวอร์ขนาดนั้นนะมันค่อนข้างเหลืองจนทำให้ดูหมองได้เช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วเรื่องสีอาจจะต้องไปเลือกดีๆกันนิดนึงนะคะอันนี้คือผิวโดยรวมนะคะมองไกลๆเมย์ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดความสว่างสุดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเห็นอยู่เหมือนกันว่าหน้าเมย์มันค่อนข้างเหลืองกว่าไหล่เมย์เยอะมากๆเลยนั่นคือสิ่งที่พยายามจะบอกนะคะว่าพอมันเหลืองมากๆไปเนี่ยมันอาจจะทำให้หน้าเราอะดูหมองได้เช่นเดียวกันแต่ถามว่า finish ผิวมันสวยไหมคือบอกเลยว่าสวยมากก็เลยอยากให้ทุกคนอะไปเลือกสีดีๆฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ารองพื้นตัวนี้มีการ drop มากน้อยแค่ไหนอันนี้คือสีที่เราทาไว้ตั้งแต่แรกเมย์ไม่ได้ทำการทาใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยลงเพิ่มไปเลยนะคะว่ามันจะมีความแตกต่างแค่ไหนนี่จ้า นี่คือสีที่เมย์เพิ่งลงเมื่อตะกี้เลยนะคะ ส่วนนี้คือสีที่ลงมาได้แล้วสักพักหนึ่ง จะสังเกตได้เลยว่าน้อง drop นะคะ น้องมีการ oxidize ออกทำให้เฉดสีรองพื้นมีความเปลี่ยนไปสีเข้มขึ้นนะคะ ค่อนข้างชัดเจนอยู่เนาะ ฉะนั้นแล้วเวลาเลือกรองพื้นรุ่นนี้รุ่น Radiant กรุณาไปเลือกด้วยตัวเองที่เคาน์เตอร์จะดีที่สุด แล้วก็แนะนำให้ลงตรงกรอบหน้าลากยาวมาอย่างนี้เลยสักประมาณ 3 เฉดสี แล้วก็ทาทิ้งไว้ที่แขนอีกประมาณ 3 เฉดสีเช่นเดียวกันเฉดสีเดิมนะคะ ทุกคนที่ใช้กรอบหน้า แล้วก็ทิ้งระยะเวลาสักพักหนึ่งเดินเล่นก่อนนะคะ ให้รองพื้นเนี่ยได้สัมผัสอากาศก่อน มันจะได้รู้ว่าน้องอ่ะมีการ drop oxidize มากน้อยแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะมีขออนุญาตทา blush on แล้วก็ลงแป้ง setting spray เฉพาะฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะได้ทำการทดสอบตลอดทั้งวันนี้ค่ะ แป้งฝุ่นที่เมย์จะลงนะคะก็จะเป็น Laneige นะคะ ที่เป็นตลับ cushion แบบนี้เลย ลงแค่ฝั่งเดียวเนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะมีการฉีด setting spray อันนี้เป็นตัวใหม่ของ MAC นะคะ ชื่อ MAC Fix and Stay Over นะคะ ตัวนี้คือเขาบอกไว้ว่าฉีดแล้วจะช่วยทำให้เมคอัพอะอยู่ทนอยู่กับที่ยาวนาน 16 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะลองใช้ตัวนี้กับฝั่งนี้ด้วยนะคะ ที่เราเซตแป้งไปเนาะ แต่ว่าฝั่งนี้เราจะไม่ฉีดนะคะ ทุกคนจะได้เห็นประสิทธิภาพตัวรองพื้นเดี่ยวๆให้ได้มากที่สุดนะคะ น้องก็จะเปียกแค่ฝั่งเดียว เดี๋ยวเมย์จะนับเวลานะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่เราไปใช้ชีวิตมาทั้งวันกันค่ะว่ารองพื้นที่หน้าของเราทั้งสองฝั่งนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างระหว่างวัน แต่บอกก่อนนะคะว่าครั้งนี้เราไม่ได้ทำการใส่แมสแล้ว เนื่องจากเมย์ไม่ได้ใส่แมสมานานแล้วนะคะ ทุกคน โอเค ไปดูระหว่างวันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่าย2โมง41นาทีนะคะ ก็เวลาผ่านไปเกือบ2ชั่วโมงแล้วนะคะ หน้าเราอย่างที่บอกไปฝั่งนี้คือฝั่งที่เราลงแค่รองพื้นอย่างเดียวเนาะ แต่ว่าฝั่งนี้คือฝั่งที่เราลงทั้งรองพื้น ลงแป้งแล้วก็ลง setting spray ด้วย หน้าก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็มาถึงคาเฟ่แล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ4โมงเย็นแล้วนะคะ คาเฟ่ก็คืออยู่ไกลมาก อันนี้เป็นกาแฟ drip เม็ดโคลัมเบีย แต่ว่าเขาหมักมาแบบอะไรก็ไม่รู้ taste แรกที่เข้าไปก็คือ fruity fruity ตะโกนมาก อันนี้ก็จะเป็นโซนข้างนอกนะคะทุกคน ซึ่งข้างนอกอ่ะก็จะเป็นอากาศปกติธรรมดาเลย แล้วก็มีแดดที่ Brands ให้ดูผิว อันนี้ผิวฝั่งที่เรา ลงแค่ รองพื้นอย่างเดียว ก็จะได้ประมาณนี้ ระหว่างวัน ส่วนอันนี้คือผิวที่เรา ลงแป้งแล้วก็ล็อก fixing spray เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วนะคะทุกคนเมย์ทำการทดสอบนะคะไปทั้งหมด 9 ชั่วโมงนั่นเองค่ะซึ่ง 9 ชั่วโมงนี้นะคะเมย์ก็ใช้ชีวิตอยู่ 2 ส่วนก็คือในห้องแอร์ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็เฉลี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าถึง 3 ชั่วโมงเนี่ยก็จะอยู่อากาศข้างนอกนั่นเองค่ะซึ่งแดดค่อนข้างจัดนิดหนึ่งนะคะในวันนี้ค่อนข้างอบอ้าวพอสมควรเลยผิวหน้าทั้งสองฝั่งเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาซูมดูผิวแบบใกล้ๆทีละฝั่งก่อนที่จะไปซับมันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเรามาซูมดูผิวนะคะทีละฝั่งกันเลยนะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะก็เป็นฝั่งที่เมย์ลงเฉพาะรองพื้นอย่างเดียวเดี่ยวๆโดยที่ไม่ลงแป้งทับแล้วก็ไม่ได้ฉีด setting spray ใดๆทั้งสิ้นผิวหน้าเป็นแบบนี้เลยบอกเลยตะโกนแบบว่ามากๆเลยว่ามันค่ะคือมันวาวมากๆจริงๆมันวาวแบบสุดๆไปเลยนะคะแต่หน้าแก้มก็ยังอำพรางรูขุมขนได้ค่อนข้างดีอยู่นะคะรวมถึงใบหน้าโดยรวมเนี่ยไม่มีจุดไหนที่มันลอกเป็นคราบหรือแม้กระทั่งหลุดลอกเลยค่ะซึ่งถือว่าค่อนข้างดีมากเลยทุกคนส่วนฝั่งนี้นะคะก็เป็นฝั่งที่เมย์ลงรองพื้นลงแป้งทับแล้วก็ฉีด setting spray ด้วยนะคะผิวหน้าก็จะได้แบบนี้เลยก็ยังมีความมันออกมาค่อนข้างมากอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะรวมถึงรูขุมขนหน้าแก้มก็ยังอำพรางแล้วก็เบลอได้สวยอยู่แล้วก็ทุกอย่างติดทนดีมากยกเว้นแก้มที่หลุดออกไปเป็นดวงเลยค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูปริมาณความมันของหน้าทั้งสองฝั่งดีกว่าเดี๋ยวเราจะทำการแยกกระดาษซับมันเป็น2แผ่นนะคะจะแยกไปเลยว่าแต่ละฝั่งมีความมันออกมามากน้อยแค่ไหนเริ่มจากฝั่งที่เราลงแค่รองพื้นอย่างเดียวก่อนนะคะอันนี้ก็คือปริมาณความมันฝั่งที่ลงเฉพาะรองพื้นอย่างเดียวเดียวๆนะคะโดยที่ไม่ลงแป้งทับมาซับอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างและนี่นะคะก็คือปริมาณความมันฝั่งที่เราลงแป้งแล้วก็ setting spray ทับนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูความมันเปรียบเทียบทั้งสองฝั่งกันบ้างนะคะนี่คือปริมาณความมันของหน้าเมย์ทั้งสองฝั่งนะคะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้น text มาให้ว่าอันไหนเป็นของหน้าฝั่งไหนนะคะทุกคนจากการดูแผ่นกระดาษซับมันคือสังเกตได้เลยว่าการที่เราเซตแป้งแล้วก็ฉีด setting spray เพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ปริมาณความมันลดลงนั่นเองค่ะถึงแม้ว่าจะเจออากาศทุกอย่างเหมือนกันอยู่บนหน้าเดียวกันวันเดียวกันค่ะหลังจากซับมันเสร็จแล้วนะคะผิวใกล้ๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับหน้าฝั่งที่เราลงเฉพาะรองพื้นอย่างเดียวเนี่ยเมย์เพิ่งเห็นนะคะว่าขอบจมูกมันมีการหลุดออกไปบ้างแต่ต้องบอกก่อนว่าการใช้กระดาษซับมันแบบเนื้อฟิล์มเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เครื่องสำอางหลุดติดไปด้วยนะคะแต่พอซับมันออกไปแล้วเนี่ยหน้าก็คือเบลอรูขุมขนสวยมากทุกคน อันเนี้ยเอาแป้งมาลงทับหน่อยก็คือกริบใช้ชีวิตต่อได้แบบเลิศๆเลยไปเที่ยวต่อได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องมานั่งแต่งหน้าใหม่ทุกคนแค่แบบทาแป้งเพิ่มปัดแก้มหน่อยจบเลยส่วนฝั่งที่เราลงแป้งแล้วก็ setting spray เพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยก็จะค่อนข้างคล้ายกันนะคะแต่เมย์รู้สึกว่าหน้ามันจะมีความเป็นแป้งมีความเป็น powdery มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงแล้วก็หลุดตรงขอบจมูกเหมือนกันค่ะแล้วก็ตรง blush on ก็หายไปเลย และนี่นะคะก็คือการทดสอบการใช้รองพื้น MAC Studio Radiance Foundation ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ MAC ค่ะ ที่เราใช้กันไปเต็มๆประมาณ 9 ชั่วโมง และมีการทดสอบให้เห็นนะคะว่าเราใช้ 2 ฝั่งในอากาศเหมือนกัน ผิวหน้ามีความแตกต่างกันค่ะ อย่างแรกเลยรองพื้นรุ่นนี้เป็นรองพื้นที่ราคาอยู่ที่ 2,100 บาท สามารถหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ MAC ทุกสาขานะคะ แล้วก็ Sephora รวมถึงในช่องทางออนไลน์อย่าง Lazada ที่เป็น Account Official ของทาง MAC นั่นเองค่ะ สิ่งแรกที่อยากจะย้ำเตือนแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆเลย นั่นคือเรื่องของเฉดสีรองพื้นค่ะ เนื่องจากว่าน้องคนนี้เนี่ยสีค่อนข้างเข้มกว่ารุ่นที่ผ่านมาของรองพื้น MAC ทั้งหมดเลย ฉะนั้นถ้าจะซื้อแนะนำให้ไปลองด้วยตัวเองที่เคาน์เตอร์ก่อนที่จะซื้อค่ะ รวมถึงแนะนำให้ทำการเลือกมาสักประมาณ 3 สีสวอชทิ้งไว้นะคะ รอว่าอากาศโดนกับรองพื้นแล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง สีจะเข้มมากขึ้นยังไงบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าน้องจะมี 21 สี แต่บอกเลยว่าโทนสีถ้าเป็นในเฉด NC ที่เมย์ใช้นะคะ จริงๆ base มันคือสีเหลืองทุกคนมันโทนเหลือง แต่พอรองพื้นสัมผัสกับอากาศปุ๊บ มันไม่ใช่แค่เหลืองแล้วค่ะ มันออกไปทางส้มแล้วทุกคนมันเข้มขึ้นมากๆแบบเรื่อยๆเลย เข้มชนิดที่ว่าขนาดเมย์แค่วิดีโอคอลคุยกับเพื่อน เพื่อนยังทักเลยว่าวันนี้หน้ามันไม่ใช่เหลืองธรรมดา มันจะส้มแล้วนะเธอ ซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องนึงที่อยากจะให้ระวังกันมากๆเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะน้องจะไม่เทาแต่น้องจะกลายเป็นหน้าดำเหมือนของเข้าแทนค่ะ แต่ในส่วนอื่นนะคะ บอกเลยว่าส่วนตัวของเมย์จากการใช้งานจริงวันนี้ทั้ง2แบบเมย์ชอบรองพื้นตัวนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าในเรื่องของการที่สีเขาค่อนข้างเข้มมากๆ หลังจากการใช้งานโดนอากาศไปแล้วสักพักหนึ่งวิธีการแก้ของเมย์คงใช้คอนซีลเลอร์ที่มีสีที่สว่างมากขึ้น ในการลงใต้ตาแล้วก็จุดกระทบของแสง เพื่อปรับให้ผิวหน้าของเรายังมีความ bright มากขึ้น รองพื้นตัวนี้ก็ยังจะสามารถใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็เต็มประสิทธิภาพของเขาเหมือนเดิมค่ะคือถ้าเกิดใครซื้อมาแล้วสีรู้สึกว่ามันเข้มไป ก็ใช้วิธีการแก้นี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของการอำพรางรูขุมขนเบลอหน้าแก้มบอกเลยว่าประทับใจ มากๆแม้ว่าเพื่อนๆก็สามารถมองเห็นจากในคลิปนี้จากการเปิดความชัดแบบระดับสูงสุดได้เช่นเดียวกันนะคะก็จะเห็นเลยว่าน้องอ่ะค่อนข้างเบลอผิวได้สวยมากๆถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ลงแป้งทับก็ตามค่ะในเรื่องความติดทนบอกเลยว่าติดทนยาวนานจริงๆค่ะถึงแม้ว่าในคำเคลมของเขาเองเขาอาจจะไม่ได้เคลมในส่วนนี้เลยแต่จากการใช้งานจริงของเมย์ในวันนี้เมย์รู้สึกว่ารองพื้นตัวนี้ถ้าเกิดใครที่เป็นคนผิวแห้งผิวผสมค่อนไปทางแห้งหรือแม้กระทั่งผิวผสมค่อนไปทางมันรู้สึกว่ารองพื้นตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานและติดทนได้ดีมากๆเช่นเดียวกันค่ะแต่ถ้าเกิดใครผิวมันมากๆเนี่ยอาจจะต้องฉีด setting spray แบบหนักหน่วงแล้วก็เซตแป้งแบบหนักหน่วงพอสมควรเลยค่ะรองพื้นตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบเซตแป้งก็สามารถใช้ได้เลยนะคะเพราะว่าต่อไม่ให้เซตแป้งเนี่ยผิวก็ยังสวยมากปกปิดได้ปานกลางผิวกำลังดีไม่หนาไม่โบ๊ะจนเกินไปแต่อันนี้ขอบอกไว้นิดนึงนะคะว่าในบางกล้องในบางแสงเนี่ยพอมองไกลๆอ่ะด้วยความที่รองพื้นตัวนี้ให้ผิวที่ค่อนข้างกริบมากๆมันอาจจะดูเหมือนกับว่าเราโบกหน้าหนาก็เป็นไปได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้ามามองใกล้ๆพูดเลยว่าผิวบางมากค่ะทุกคนค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดจากความรู้สึกจากการใช้งานจริงของเมย์ในวันนี้ทั้ง2แบบ2ฝั่งค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะเคยใช้รองพื้นตัวนี้กันหรือเปล่าถ้าเคยใช้แล้วปกติใช้เฉดสีอะไรปัจจุบันน่ะถ้าเป็นรุ่นนี้ใช้เฉดสีอะไรยังไงคอมเมนต์แนะนำเพื่อนๆกันไว้หน่อยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเขาจะได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ไปตัดสินใจกันได้ว่าตัวเองจะซื้อสีอะไรประมาณไหนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันไว้ได้วันนี้ขอตัวไปก่อนถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel เมซ่าจะได้ไม่พลาดคลิปจากเมย์วันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ